ใครว่าออกกำลังกายแล้วหน้าเด็กลงวะ แต่ทำไมเวลาที่ฉันออกกำลังกายเนี่ยฉันรู้สึกว่าหน้าฉันแก่กว่าเดิมนะคะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ฉันพูดในฐานะแบบบุคคลธรรมดานะคะ ไม่ได้พูดในฐานะหมอที่แบบว่ามีความเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยค่ะ พูดในฐานะแบบคนธรรมดาเลยค่ะนะ ฉันสังเกตเวลาที่แบบว่าฉันไปวิ่งนะ ไปวิ่งไปเดินหรือว่าไปออกกำลังกายอะไรหนักๆแล้วเหนื่อยๆเธอนะ ฉันรู้สึกว่าหน้าฉันแบบดูหมองๆกว่าเดิม ดูเป็นเหี่ยวๆดูแบบดูไม่ค่อยเต่งตึง บางครั้งก็แบบว่ามีสิวขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าพอฉันไม่ออกกำลังกายนะเธอ พอฉันไม่ออกกำลังกายนะ ฉันรู้สึกว่า เอ้ยผิวฉันหน้าฉันเด้งมากนะคะ ยิ่งแบบว่าถ้าไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็แบบว่านอนหลับอิ่มๆมาเธอนะนอนหลับอิ่มๆกินอิ่มๆนี้นะคะเธอนะรู้สึกผิวดีกว่านะคะ แล้วฉันก็สังเกตเห็นว่าคนที่แบบว่าไปวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยเออทำไมหน้าเขาเหี่ยวจังเลยเธอ หน้าเขาเหี่ยวเหี่ยวนะคะ พวกปั่นจักรยานนี้ค่ะ หน้าก็เหี่ยวเหี่ยวเป็นทั้งฝ้า เป็นทั้งหน้าเหี่ยวดูแบบดูโทรมๆอ่ะเธอ แล้วฉันรู้สึกว่าพอเขาเลิกวิ่งมาราธอนเลิกออกกำลังกายอะไรมันที่มันหนักๆน่ะ ฉันรู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมผิวเขาดูทำไมผิวเขาดูดีขึ้นนะ อย่างเช่นแบบพี่ตูนบอดี้สแลมเออฉันก็เห็นเห็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ฉันก็มาหาทางกับตัวเองเธอ ถ้าฉันไม่ออกกำลังกาย ฉันก็อ้วนเธอ ฉันไม่อยากเป็นฉันไม่อยากเป็นคนแก่อ้วนๆนะคะ เออ แต่ว่าหน้าเด้งก็ยังไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็เลยแบบว่า ฉันจะออก ฉันก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าฉันจะ ออกกำลังกายวันหนึ่งน่ะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ ฉันจะไม่หักโหมใดทั้งสิ้น แล้วฉันก็จะเลิกเล่นเฉพาะกีฬาที่ฉันชอบนะอย่างเช่นตีปิงปองนะตีแบดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเธอ ฉันจะแบบไม่หักโหมอ่ะนะ ฉันตั้งใจว่าอย่างนี้นะ แล้วก็ ฉันตั้งใจว่าฉันคงไม่ออกกำลังกายทุกวันนะฉันคิดว่าฉันคงจะออกกำลังกายแค่แบบ สัปดาห์หนึ่งสักสี่วันห้าวันอย่างนี้นะเออพอพอดีข้างๆข้างๆเอกข้างๆแจ๊สนะมีมีมีสนามแบดสนามปิงปองมาเออนะฉันก็อยากไปตีทุกวันแหละแต่ว่าฉันคงไม่ไปตีทุกวัน ฉันรู้สึกว่าตีทุกวันแล้วหน้ามันเริ่มโทรมนะแต่ว่าการขับแต่ว่าออกกำลังกายก็มีข้อดีนะเธอฉันรู้สึกว่าแบบ เออการขับถ่ายดีขึ้นเวลาเดินเวลาอะไรเงี้ยมันรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ อันนี้พูดในฐานะบุคคลธรรมดาเลยค่ะเธอไม่ได้พูดในฐานะบุคลากร ทางการแพทย์นะเธอเป็นแพทย์แหละแต่แบบว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่สังเกตเองมั่วๆนะคะ แล้วก็เคยอ่านเจออ่าหมอประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาแบบ เขาบอกว่าเขาออกกำลังกายเขาจะออกกำลังกายแค่เบาๆเท่านั้นเขาจะไม่ออกแรงเยอะเพราะว่าถ้าออกแรงเยอะนะนะร่างกายมันเกิดการเผาผลาญเยอะนะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำลายผิวนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาจะกินน้อยๆนะคะ กินน้อยๆกินไม่เยอะเอาเอาแค่พอได้รับสารอาหารครบถ้วนแต่ว่ากินน้อยๆไว้ก่อนนะคะ แล้วเขาก็ออกกำลังกายแบบขยับเบาๆอ่ะวันหนึ่งแค่สิบห้าถึงยี่สิบนาทีอย่างนี้นะคะเออเขาบอกว่าผิวมันดีขึ้นอันนี้คือหมอญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขียนหนังสือนะคะพวกเธอพวกเธอฟังของฉันแล้วอย่าอย่าเอาไปอ้างอิงเป็นงานวิจัยนะเธอนะอันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่สังเกตหน้าตัวเองนะคะ ว่าตอนที่ไปไปวิ่งนานๆวิ่งไกลๆนะวิ่งแบบชั่วโมงกว่าๆเงี้ยเธอรู้สึกหน้าโทรมกว่าเดิมหรือว่าออกกำลังกายอะไรที่มันหนักๆอ่ะรู้สึกว่าแบบหน้าตัวเองโทรมกว่าเดิมนะคะ แต่พอแบบไม่ออกกำลังกายนะกลับเป็นว่าผิวดีขึ้นนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจว่า นะจะออกกำลังกายแค่วันหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็จะไม่หักโหมเกินไปนะคะนะแล้วก็มีหมอบางคนบอกว่าถ้าแก่ๆแล้วนะคะให้ให้เน้นเป็นพวก weight training มากกว่าพวก cardio นะคะ cardio คืออะไรวิ่งกิจกรรมอะไรก็ตามที่วิ่งแล้วแบบหัวใจเต้นเร็วๆอะนะหัวใจเต้นประมาณสักร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะเธอเขาบอกว่าถ้าแก่ๆแล้วนะให้เน้นเป็นพวก weight training พวกยกน้ำหนักพวกอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ฉันเล่นไม่เป็นหรอกพวก weight training น่ะฉันฉันฉันชอบเล่นกีฬาที่ต้องแข่งขันเท่านั้นนะคะถ้าไม่แข่งขันฉันเล่นไม่ได้จริงๆพวกพวกวิ่งพวกฟิตเนสพวกอะไรเงี้ยฉันทำฉันทำไม่เป็นนะฉันต้องแบบมีการต่อสู้กันเช่นปิงปองแบดวอลเล่อะไรเงี้ยถึงจะเล่นได้นะจ๊ะ